ผมไปเห็นกลุ่มกลุ่มหนึ่งนะครับ มาเว้ากันเรื่องเกี่ยวกับผู้ใหญ่บ้าน พี่น้องสิรับได้บ่ได้พี่น้องฟังเด้อครับเด้อ กลุ่มนี้มันเกี่ยวกับหมอลำโดยตรงนั่นล่ะครับ เออมักสิเอา เรื่องเล่าวนะครับ ที่มาเว้า มากะแนะกะแหนมาแซะกัน บางเรื่องก็ดีบางเรื่องก็บ่ดีนี่ผมสิอ่านให้ฟังเลยนะครับว่าเขาว่าจั่งใดแน่ บางที่ก็สงสารน้องเพลง ทั้งโพสต์แขวะไล่แขวะ เป็นเล่าก็อยากไปอยู่กับ บอดผู้หญิง บอกไผ อยากไปก็ไป นั่นคือคำพูด ถ้าบ่อยากให้เขาไป ก็เอาสัญญามาว่าบ่ให้ไป ชายแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆเหรอ คำพูดแต่ละคำ ตอนแรกก็อยู่ทีมเพิ่น ที่บอกว่าเมียหลอยคุยบ่าว ตอนนี้คือเป็นแนวนี้น้อ โพสต์กับโพสต์แขวะคนนั่นคนนี้นะครับ หลังจากนั้น ก็ตัดมาลง นะครับในแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มหนึ่งครับ ที่ผู้ใหญ่บ้านนะครับเรารับออดิชั่นนักร้องหญิง นะครับเราก็ได้บอกว่า เออสิเอาคนที่พร้อมใส่งานเลย นะครับ บ่ได้เอาคนที่น่าสงสาร มาปั้นอีกเนาะครับอืมเราพร้อมที่สิผู้ใดมีความสามารถก็เอามาอยู่ในค่ายเลยนะครับนี่คือที่เราเว้า แล้วใน แพลตฟอร์มนั้นนะครับมีข้อความว่าอย่าเอาความจนความน่าสงสารหลอกคนอื่นทำเพลงให้อีกเลย นี่แหละครับ คำเว้าแบบนี้เพิ่นที่โพสต์ในแพลตฟอร์มนั้นเนาะครับแล้วอืม เอามาเว้า เพิ่นก็สิมองว่า โพสต์แขวะศิลปิน ผู้หญิงนะครับที่ ออกจากค่ายไป เดี๋ยวคงสิแถลงเนี่ยนะครับเพิ่นอยากให้ผู้ใหญ่บ้านเราเป็นคนเว้าเองเนาะครับว่าศิลปินที่ย้ายค่าย คือผู้ใดให้ฟังจากปาก ผู้ใหญ่บ้านเอง เดี๋ยวเราก็ประกาศแล้วครับ แจ้งอย่างชัดเจนนั่นล่ะ สิไปสิอยู่ มันก็แล้วแต่เนาะครับเนาะพอเราก็ให้โอกาสเราก็บอกแล้ว เฮ็ดอิหยังก็ตามถ้ามันอึดอัดใจถ้ามันอยู่บ่ได้สิไปอยู่จั่งใดครับ มันบ่มีความสุขดอก อย่างศิลปินผู้หญิงที่ไปขึ้นกับเวทีพุ่น มันก็เห็นได้ชัดว่า น้องเขาชอบแบบนั้นอ่าเนาะครับอันนี้ก็บ่ว่ากันมันอยู่ที่ความชอบโดยสไตล์บอกว่ามาใหม่ๆก็มาอยาก เป็นหมอลำเนาะครับเออแต่ว่าพันจับมาเซ็นสัญญากับโตเกียวมิวสิก เออ อันนี้ก็ว่ากันไปครับ บ่ฮู้นะครับนำเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดแบบใดแต่ก็ สุดท้ายแล้วมันก็อยู่กับโตเกียวมิวสิกสัญญามันก็อยู่หั่นเนาะครับแต่เพิ่นสิฉีกให้หรือว่าจั่งใดเดี๋ยวก็รอเพิ่นเว้าให้มันชัดเจนเลยนะครับ เฮาไปว่าแทนเพิ่นบ่ได้ดอก อืม ตัดสินใจแทนเพิ่นก็บ่ได้ครับ เพราะมันเป็น บางเทื่อน่ะ คือ ผมบอกเลยว่า อีโก้มันค้ำกันอยู่ คือมันบ่ได้ยอมกันหรอกครับผู้ใดก็ตามมันบ่ยอมง่ายๆดอกเรื่องแบบนี้เนาะ เออแต่ว่าให้ไปครับ สิหาใหม่ คำเว้าลาวก็ ถามว่าพร้อมใช้งานเลยบ่ก็ต้องหาคนที่พร้อมใช้เลยล่ะครับเพราะว่าหยัง มันของลาวมันสิเป็นคล้ายๆอีเวนต์หรือว่าบางเทื่อก็รับชอกรับเชิญไปบ้างเนาะครับมันก็ต้องหาคนที่จั่งซั้นเลยเฮาสิมาปั้นอยู่มันก็ยากครับมันก็ใช้เวลา การสิปั้นคนหนึ่งเนี่ยมันบ่แม่นใช้เวลาน้อยๆเด้ครับมันใช้ พอสมควรเด้ เออต้องเฮ็ดหลายอย่างหลายแนวนะครับ อันนี้พอมาฮอดก็ ร้องได้เลยจั่งซี้ เออเต้นได้เลยบ่ต้องมาค่อยๆนั่นค่อยนี่หัดไปซั่วสิ ได้อยู่หั่น แต่ว่าบางอย่างที่เอามาจั่งซั้นเนาะ คนน่ะ คืออยากเฮ็ด story นำเด้ครับเรื่องราวโอ้ยมาจากบ้านนอกคอกนาเออจากบ่มีอยู่บ่มีกินด้วยความ จนเนาะต้องดิ้นรนเข้ามาเพื่อ มาสมัครเนาะครับอย่างหลายๆวงนี่ครับเพิ่นก็เฮ็ดคือกันมันก็มี story แต่ละคนพี่น้องเคยเห็นบ่คัน story จากฝั่ง โขงพุ่นก็มีเด้ครับข้ามฝั่งมาย่างแปดกิโลมาสมัครออดิชั่นจังซี่พอมาสมัครออดิชั่นบ่ได้แล้วก็ละเหเร่ร่อนเออไปอีกวงหนึ่งจังซั่นล่ะครับ มันก็มี อ่าแต่ละ วงเนาะครับ ที่แตกต่างกัน แต่ตอนนี้ผู้ใหญ่บ้านเราบ่เอาแล้วครับสิมา เฮ็ดเรื่องราวต่างๆเราบอกว่าเอามาแล้วคุณร้องรำคุณเต้นให้เป็นจบเลยครับอืม บ่ต้องไป เสียเวลาหยังเนาะครับเฮ็ดให้มันดีเอาโลดเออ นี่แหละครับ เพิ่นมองในแบบนี้เนาะ ส่วน ผู้ใดสิมองนะครับในแบบว่าต้องหาสตอรี่ เออมาอันนั้นก็อยู่ที่มุมมอง ของแต่ละคนเนาะครับ ส่วนเรื่องดราม่านะครับที่ คนเอา ออกมาเว้าอยู่นี่ว่า เล่าชาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ บ่นะครับ เราก็ได้บอกแล้ว นี่ถามว่าแขวะนี่คุณแขวะบ่นะครับที่เอาบอกมาเว้าแบบนี้ เออมันสมควรบ่เนาะครับเนาะก็เข้าใจละครับว่า มันก็ต้องเป็น เอฟ ซี ของฝั่งที่เป็นบอร์ดผู้หญิงเอาเอาออกมาเว้ามาว่าอยู่แล้วครับอืม มัน สิว่าจังได๋ล่ะเมื่อมันแบ่งแยกไปแล้วเนี่ย เอฟ ซี แบ่งแยกแน่นอนล่ะครับเออ มันก็อยู่ที่ความคิดแล้วล่ะครับ ว่าสิเอาเรื่องไหนมาเว้า หรือบ่เว้าณตอนนี้นะครับ ผมยังมองนะครับว่า ยังใช้เวลาอีกสักพักโน่นล่ะครับ เพราะว่ามันต้องมีการโพสต์นั่นโพสต์นี่ แล้วที่นี่ เอฟ ซี แต่ละฝ่ายนี่ มันก็ต้องมาถกเถียงกัน ว่ามันดีอยู่บ่ ที่มาโพสต์แบบนั้นแบบนี้ มันมีอยู่แล้วครับอย่างล่าสุดที่เมื่อคืนนี่ เออบ่าวผู้ไทยนั่นแหละครับ เล่าน่ะ ก็มาเว้าน่ะที่เล่าออกจาก บอร์ดผู้หญิง เพราะหยังครับ นั่นล่ะครับ เออ มันก็มี เอฟ ซี ไปโพสต์ไปว่าไปนั่นไปนี่ทรยศหักหลังหน้าเงิน โอ้ยหลายอย่างหลายแนวบางเทื่อมันก็รับบ่ได้มันก็เกินไปครับ อืม เราก็มาเว้าเมื่อคืนนะ เห็นนั่นแหละครับ เออ ผู้ใดสิทนได้ครับ มันกับบอสผู้หญิงก็มาว่าต่ออีกบัดโอ้ มันก็สิเฮ็ดจั่งใดก็ต้องไปตัวครับอยู่บ่ได้แหม เออมันก็คือกันครับแต่คือว่าตัวของบ่อยู่บ่ได้ก็ต้องไป อย่าอยู่ครับ เฮ็ด ในสิ่งที่ตัวเจ้าของนั้นสบายใจ มันก็แค่นั้นนะครับ